9 บาท 20 บาท 100 100 นะครับ ถือว่าเป็นการสนับสนุนเยาวชนนะครับ ที่เติบโตมันน่ะ หลานตาบุญ นายเด็กชายสิทธิชัย สิริสงครามนะครับ หลานนาทองนะครับ น้องตามหรือว่าน้องโทนะครับ บางคนถามว่าโนรานี่มาจากไหนนะครับ มาจากศูนย์เยาวชน ศูนย์การเรียนรู้มโนราวัดควนลังนะครับ ตอนนี้ก็เปิดสอนฟรีนะครับ ลูกหลานพ่อแม่พี่น้องคนไหนนะครับ สนใจจะฝึกหัดรำมโนรานะครับ ติดต่อไปได้นะครับ สอนฟรีนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณไปถึงตาบุญด้วยนะครับ ได้รับโนรามา เด็กเยาวชนหมดเลยนะครับ ลูกโป่งก็เยาวชน นะครับ ทำบุญกับนายพรานถือว่าเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตนะครับ ใครนับถือพ่อแม่ตายายไหว้โนรา ทำบุญกับนายพรานถือว่าทำบุญกับพ่อแม่ตายายตัวเองนะครับ ตอนนี้สัญญาณประกาศไปถึงพ่อแม่ตายายของตัวเองนะครับ ใครต้องเขียนประกาศไปให้เนี่ย ใครสอบราชการ ใครเลื่อนขั้นเลื่อนสีเลื่อนยศนะครับนะ